สวัสดีคนป่วยเงา ตอนนี้อลู รับบทเป็นนางพยาบาลส่วนตัวของคุณนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะเงา อลูจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลยเงา ไหนดูสิว่า อาการเป็นยังไงบ้างคะ เจ็บคอ ตัวร้อน มีน้ำมูกไหมคะ หืม ว่าไงนะคะ หายใจไม่ค่อยออกเหรอ อากาศในห้องไม่ค่อยสดชื่นเลยเนาะ อาลูจะเปิดหน้าต่างรับลมให้นะคะ ดมยาดมชะเอมหน่อยนะคะ ฮ่าชื่นใจ เอ๊ะ ไอลูไม่ได้แอบดมเองหรอกนะ อืม ตัวค่อนข้างร้อนนะเงา อาลูจะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้นะ ถอดเสื้อผ้าออกก่อนนะ อยู่นิ่งๆนะเงา ฮึบ เก่งมากเลยค่ะ คนเก่ง เช็ดตัวเรียบร้อย ทานข้าวต้มเห็ดหอมนะเงา อาลูทำมาให้ค่ะ ร้อนนะเงา ระวังนะคะ ค่อยๆทานนะ ว้าว ทานหมดเลย แสดงว่าลูทำข้าวต้มอร่อยใช่ไหมเงา เย่ ต่อไป นั่งพักสักหน่อย แล้วค่อยทานยานะเงา ฮลูขอให้คุณ แข็งแรงขึ้นไวๆ ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่จิตใจ ต้องเข้มแข็งด้วยนะคะ เพื่อจะได้อยู่กับคนที่คุณรักไปนานๆ เช่นอลูนี่ไง ต่อจากนี้ต้องรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัย เอิม เจ้าโรคร้ายจงหายไป เพียง เอาล่ะ ทานยา แล้วนอนพักผ่อนนะเงา นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ รักนะ